บล็อกคำสั่งต่อมานะครับ ก็คือบล็อกคำสั่ง ตรวจจับนะครับ สำหรับบล็อกคำสั่งตรวจจับนะครับเขาก็จะช่วยให้เรานะครับ สามารถรับรู้ข้อมูลจากสิ่งแวดล้อม เช่น การตรวจสอบว่าตัวละครสัมผัสวัตถุหรือไม่นะครับหรือตัวละครตัวนี้ของเรานั่นเองนะครับ หรือว่าการใช้บล็อกคำสั่งนี้นะครับทำให้เราสามารถตอบโต้กับผู้ใช้งานได้นั่นเองนะครับ ก็ตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าตัวละครตัวนี้ของเรานะครับ เดินไปแตะสีเขียว เราก็จะเขียนคำสั่งอีกว่าถ้าแตะสีเขียวจะให้เขาทำอะไรนั่นเองนะครับ หรือว่าจะให้ถามชื่อนะครับว่าคุณชื่ออะไรนะครับ หรือว่าจะ ให้เขานะครับ จับเวลาก็ได้ หรือว่า กำหนดปีต่างๆอย่างเงี้ยก็ได้นะครับสำหรับตัวอย่างนะครับ ก็นักเรียนสามารถคลิกดูตัวอย่างใต้บทเรียนนี้ได้เลยนะครับ